สวัสดีครับทุกคนเราก็อยู่ในเกมlost right นะครับผมพูดถูกใช่ไหม โอเคนะครับผมก็ มาทุกคนอันนี้ผมก็ เล่นรหัสใหม่นะครับ อันนี้อยู่โซนอเมริกานะครับ อเมริกาเหนือเนาะ โอเคครับโซนเอเชียก็ รหัสหลักเนาะเอาไว้นี่ดีกว่า นี่นะครับ มาครับเดี๋ยวไปสอนเล่นเลยฮะ เดี๋ยวสอนเล่นกันเลยนะครับ เอ๊ะ EP ที่แล้วของแต่งปืนกับลูกกระสุนแล้วใช่ไหม อันนี้ก็มา เดี๋ยวสอนฟาร์มนะผมแล้วก็ลงแผนที่ไหนดีสุดนะครับตอนช่วงเริ่มต้นนะ แล้วก็ทางออกนะครับ นะครับไป เดี๋ยวพาไปออกนะครับโอเคไปเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับโอเคเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับ โอเคนะครับมา ก็มานี่ครับ ก็จะมี แผนที่หลักๆมีอยู่น่าจะ2หรือ3นะครับ ได้3ที่นะครับ แนะนำนะ แผนที่แรกก็อันนี้เลยนะครับ โอเคนะครับนี่ อันนี้แหละดีสุดแล้วนะฮะ ก็ไปเอานี้มานะครับ ให้ครบ4อันเนาะแล้วก็ไปเปิดกล่องนะครับ ง่ายแหละ ก็เลยแจ้งเตือนมานะครับ คือแผนที่มันเล็กนะครับ มันก็เลยหาง่ายหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงเริ่มต้นมันไม่มีคนนะ มันไม่ค่อยมีคนนะครับ มันมีแต่บอทเนาะ ก็ อาจจะฟาร์มง่ายนะครับเนี่ย อันนี้แล้วก็อันนี้ก็ตู้เซฟนะครับ ที่เพชรเนี่ย แล้วก็บอสนะครับ ทางออกก็อันนี้ name tag นะครับ นี่พูดถูกใช่ไหม name tag แล้วกันนะ พอดีเล่นไมค์ครับมาก็นั่นแหละ แล้วก็ทางออกปกตินะประมาณ10วินะครับ โอเคครับนี่แผนที่แนะนำช่องเริ่มต้นนะ ถ้าแบบดาวน์โหลด map เสร็จอะ แล้วก็มันถ้ามันปลดล็อกด้วยนะแต่ไม่รู้ปลดล็อกตอนเวลไหนนะครับจำไม่ได้ แผนที่ที่2ก็คืออันนี้นะครับ นี่เลยนะไปฟาร์มนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะ ฟาร์มง่ายนะครับ แผนที่นี้มันก็ได้แหละ แต่ว่า มันมีโอกาสเจอคนนะคนชอบเล่นกัน อันนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ นี่เลยครับแนะนำนะฮะอันนี้ไม่ค่อยเจอคนหรอก แต่ฟาร์มโซนด้านนอกนะ ด้านในผมไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยฟาร์มด้านใน แล้วก็โซนที่3นะครับ อันนี้นะครับ แผนที่หลักๆที่เราจะแนะนำในการเล่นนะครับ แล้วก็จุดออกนะ ตอนแรกๆผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก เดี๋ยว เล่นให้ทุกคนดูนะครับว่าจุดออกมันอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วมันออกยังไงนะครับ ทางออกก็ประมาณ40วิเลยนะ อยู่แบบ ก็ถ้าเล่นถ้าแรงสูงแล้วมันอาจจะมีคนวิ่งมาเลยนะ ว่ามันเปิดเผยตำแหน่งใช่ไหม มันเปิดเผยตำแหน่งหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคนะไป แล้วก็ท่าเรือนะครับ ก็ฟาร์มได้อยู่นะฮะ ไป เดี๋ยวโรงพยาบาลนี่ผมไม่แนะนำนะ เพราะทางออกผมก็งงกับมันอยู่เลยตอนเนี้ย มันออกยังไง โอเคทุกคนถ้ามันออกไงก็บอกผมด้วยนะ ครับผม ตอนนั้นทางออกก็มีแหละแต่ว่า ผมออกไม่ได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันอะเดี๋ยวเพื่อนออกไปแล้วนะเนี่ย แผนที่นี่ดีมากเลยนะครับ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ ถ้าอยู่ด้านในนะครับมันเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่า ผมโคตรใหญ่อะบอกเลยเนี่ยแถวเนี้ย แถวที่ผมวงอยู่นี่ทางออกก็มี3จุดนะ ตรงนี้ก็ออกค่อนข้างที่คนส่วนใหญ่ก็อาจจะออกไม่ค่อยได้นะครับ คลิปนี้ก็เลยจะพามาออกนะครับ เดี๋ยวเล่นกันเลยครับอันนี้แรงต่ำนะครับก็เลย ใครที่แบบ แรงต่ำๆมาเล่นกันได้นะครับ เนี่ย แรงนี้ก็สามารถเล่นได้นะทุกคนแค่ทุกคนเวลเยอะก่อน เนี่ย แรงเยอะเนี่ย แรงปืนอะไรก็ได้นะครับอันนี้ก็เล่นได้ แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับอันนี้ก็อาจจะเจอคนนะ ไม่เจอคนเลยดีกว่า อันนี้ก็เจอคนเลยนะผมเจอละ เก่งซะด้วยแม่งโอเคเอาไปเดี๋ยวเล่นกันเลยนะครับ โอ้แนะนำพูดมากพอละเราแนะนำมากพอ อันนี้ก็เป็นโหมดที่จะไม่เจอคนนะครับแต่ว่ามันมีเวลา4วิ 15นี่แหละ ก็สามารถเล่นได้8ตาใช่ไหม ก็เหมือนบอทนั่นแหละ นี่เราไป เล่นกันเลยนะครับก็โหมดนี้เข้าได้แค่1คนนะ ผมได้บอกเลยว่าโค่นข้างที่จะ มึนหัวสักนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวมันกระสุนแป๊บ ไม่อยากเอากระสุนไปอะดิ เอาไปหน่อยก็ได้แหละ อยาก โอเคมาทุกคนเราก็เริ่มเกมละมาโอ้ย โอ้โซนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย โอเคไป ฟาวเลย ก็ข้างในบอร์ดอาจจะเยอะหน่อยนะครับก็ ผมก็จะฟาร์ม เอ๊ะ ของมันแดง โอเคมาโอ้ยมีคนมาแล้ว โอ้ my god โอ้โหแล้วคือ ยังไงกัน พยายามยิงพยายามโดนขานะ เจาะสองไม่เข้านะก็เลยต้องยิงขาเอา โอ้ยฝนตก เห็นละ โอ้ยบอทตัวนี้มันจุกเก่งจริง ช่างมันเถอะ ฟาร์มมาเยอะไม่ได้หรอกนะ ก็จะช่างมันแล้วกัน ก็พยายามดูศพบอทเนี่ยนะผมมันของดีนะ ยิงมานะครับยิงมา แต่ตอนนี้มันก็สามารถไล่ฟาร์มของได้แล้วผมก็ไปหาดูเอานะ ของอยู่นิดหน่อยนะแล้วก็กระเป๋านะ กระเป๋าใหญ่ ช่างมันนะครับ ตอนแรกๆก็ซื้อกระเป๋าใหญ่เนี่ยประมาณนี้นะมัน drop เลยนะ ครับผมนะแบบประมาณนี้เลยนะฮะ ก็อย่าลืมดูบอทกันด้วยนะฮะตอนยิง นี่แบบ ตัวนะ บอทที่ดีนะ มีแน่นอนนะบางตัว ไอโฟน โซนอเมริกานี่ของดี อันนี้ก็สามารถให้หมาไปเก็บของได้นะครับผมราคา5,200,000นะซื้อตัวนี้มา ได้ เอาไว้ครับหมวกใช้ได้นะครับ จริงไอโฟนโซนอเมริกามันแพงนะมันแพงมากเลย แพงโคตรเลย ไม่โคตรโคตร แพง ตู้เซฟอยู่ตรงไหนด้านบนใช่หรือเปล่า ความจริง ไอโฟนสวยสวยสวย ดีของดี อเมริกาแพงมาก ไปหาเอา ไปหาซื้อตามตลาดเอา อันนี้ก็ห้องยา ไม่มีเหรอ โอเคครับ ไอ้ตรงนั้นก็สามารถดับถังดับเพลิงได้นะครับ ไอ้ถังน้ำมันนะ แล้วห้องนี้ มีไว้ทำอะไร อ้าวงง ห้องนี้มีไว้ทำอะไร อ๋อถ้านอนแล้ววิ่งมันจะเป็นการสไลด์นะครับมันทำให้เร็วขึ้นนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ทำไมโทรศัพท์แหลกอีกแล้ว ตกยัง แถวนั้นก็มีตู้เซฟนะทุกคน ก็มีเอาบอทไปแล้ว โอ้ยแหลก โอ้ยแหลกมาก นี่ฮะโอ้ยเหรียญ800,000สวยสวยสวย ของดีของดี เอาเก็บไปเฮ้ย เป็นไรอีกอ่ะเน็ตกาวอีกแล้วเหรอเฮ้ย เอา อ๋อเป็นเน็ตกาก เฮ้ย คน โอเค พกของแพงๆไว้ก่อน วันนี้ของแพงครับ โอเค โอเคการแชทเตือนเรียบร้อย โอเค ไหนดิ ตอนนี้ทางออกอยู่ตรงไหนด้านบนนะครับ ไป ไม่ได้ ไม่ใช่กระสุนเจาะเนื้อมันเลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ดูดินี่เลยเอาอีกแล้วนะครับเจออีกแล้วเห็นไหม ก็ เราพยายามดูศพบอทในแบบนี้ให้ดีนะครับมันเป็นอะไรที่ ดีมากๆเลย ห้องนี้มีตู้เซฟใช่หรือเปล่า ก็มีของทองนะครับ นี่ไง ว้าว โอเคอันนี้ก็เก็บมานะครับมี ไว้ครับของได้ ไม่ช่างมัน เออ อ๋อแล้วแหลกเพราะอะไรครับ แต่ก็นี่ขอคุยกัน เปิดประตูดีครับ เปิดประตูห้องเซฟ อันนี้ก็มียาอยู่นะ โอเคยาชา เดี๋ยวชั้นนี้ก็มียาแล้วก็เก็บไปใช้ได้นะฮะ บอกว่าพื้นที่นี้โคตรดีเลยตอนช่วงเริ่มต้นนะครับ เพราะไม่ค่อยมีคนเล่นไง ถ้าทางออกมันออกก็ไม่ยากมากหรอกทุกคน โอ้ยบอท ตัวหนึ่งมันขาวๆไม่เข้า อีกแล้วโอ้ my god ของดี แล้วก็ชั้นบนนะ เราจะมีของเพิ่มเติม โอเคครับ เอาปนในพวกนี้ไปเอาเพื่อ drop ปืนให้ปลดล็อกอะไรพวกนี้ อันนี้ชุดเกราะโอเคไม่เอาไม่ใช้นะ เพราะสั่งผมไม่อยากใช้เท่าไหร่ VSS ไอ้กล่องตรงนี้เจอตลอดเลยฮะ เป็นปืนเลยตรงนี้ ยังไม่ได้ปลดล็อกซะด้วย แม็กอะไรไม่รู้เอามาก่อนแล้วกัน ยังไม่ปลดล็อกเอามาก่อนกระสุนด้วย เอายังไงดีวะเนี่ยของเต็มไปหมดละ อันนี้ก็สักกี่บาทนะ โอเคเอาไปเลย เรื่องนี้ไม่ได้ โอ M4 หรอ ช่างมันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวนะค่อยหาใหม่ ก็จะพยายามหาของปลดล็อกอะไรประมาณนี้ นี่ก็กระเป๋าเต็มแล้วทุกคนออกได้เลยนะเอา อยู่ข้างล่างนะของที่หนัก ต่อที่นี่ไปเลยนะครับ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้จะเก็บมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปปลดล็อกนะครับ มา ระเบิดนี้ไม่เอานะไม่อยากใช้ โอเคครับ ทุกคนก็สามารถฟาร์มด้านนอกได้นะแต่โซนด้านในบอทจะเยอะกว่าและของจะดีกว่านะครับ ประมาณนั้น ส่วนทางออกก็ โอเคเดี๋ยวพาออกแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี มีคนแล้วนะ แบบนี้มันสามารถรีของได้นะครับก็ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ไปนะครับ เฮ้ย อ๋อเห็นละ เกาะกู เกาะสุดยอดที่สุด เกือบแตกเลย โอ้ แล้วเอาสโคปมาแล้วกันนะครับ สโคปดี ไปครับ ไอ้ดอกไม่รู้มีคนฟาร์มยังนะ ผมมีไม่รู้อะไม่เคยมา โอเคไป ไอ้ดอก โอ้ยมีคนด้วย หมวกความจะไม่มีเกาะ โอ้ย AKM เอายังไงดีวะเนี่ย ช่างมาแล้วกัน AKM มากกว่า เดี๋ยวเอาไปปลดล็อกกันแหละ มีอะไรโอ้แม็ก ต้องการแม็ก60เดี๋ยวฉีดยาก่อน พยายามพลังยิงไปเลยนะ ยังไงก็มา คือเราช็อต ไม่รู้ว่าทางออกมันเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะ โอ้ยบอท นาฬิกาผมแดง ก็คือผมไม่ได้สังเกตบอทไง ไป เปิดใหม่ได้เว้ย ผมตายตรงนี้ใช่ไหม ไปครับ ต้องไปเกิดในตรงนู้นนะครับ เราเกิดใกล้ๆหน่อยได้ไหม เดี๋ยวต้องเอามีไป นะครับ อะไร ไปที่ quest อ่ะ เคทำ quest อ่ะ หาเงินกัน สีอะไร เล่นเป็นเวลากี่นาที มันคืออะไร ต้องเล่นอะไรเล่นเกม
荒草残骸。
โอเค มา ก็ผลประกอบการได้ประมาณ4 ล้านนะครับถือว่าได้เยอะมากเลย อย่างที่มันรวยนะ แต่ถ้าฟาร์มช่วงแรกๆมันนะรวย นะครับผมแต่ถ้าจุดออกมันออกยากหน่อยนะ ถ้าออกได้ก็รวยครับนะ แล้วก็บอทแม่งยิงแรงมากด้วยนะฮะก็ ระวังกันด้วยนะ เกาะสียังเหนื่อยเลย เกาะ3เกาะ4เหนื่อยเลย 03เพียบ ที่3นี่ผมถอดชิ้นส่วนแล้วกันนะขายไม่แพงด้วย พวกสีเขียวๆเนี่ยผมขายเลยนะ ถอดชิ้นส่วนอะขายไม่แพงอะ ก็ได้โอเคจับถอดชิ้นส่วนเลย นี่ไงได้ชิ้นส่วนได้นะฮะ นี่แหละต่อได้ ตรงนี้ก็จะได้กระสุน กระสุนหนอเนี่ยกระสุนศูนย์เก็บไว้เนี่ยฮะของดี สำหรับผมเป็นของดีนะผมชอบยิงขา ไม่รู้ขาเจอผมอะขาแน่นอนนะ ชอบยิงขา ของฟ้าเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ลูกซองศูนย์ไม่เอาอย่าใช้อันเนี้ย ครับ ได้ตัว300ได้กระสุนมาด้วย โอเค แล้วก็อัพคลังนะครับของอัพคลังแล้วก็อัพไทยนะฮะ โอเคก็คือการรี งานยูแค่นี้ อันนี้ก็สามารถไปขายได้แล้วก็ทำอะไรได้ไม่รู้นะอ่านไม่ออก แต่สกิลไม่ออก อันนี้ก็แม็กของ AK47 นะครับ สามารถใส่ได้ หลายปืนอยู่ ก็ช่างมันเถอะเนี่ยเดี๋ยวปุ่มเคลียร์ก็เคลียร์ไปเลยฮะ มันจะไปเก็บของให้เองนะฮะ ส่วนเรียนนี่ก็ อู้ไม่ก็ตีราคาด้วยเหรอนี่อ่ะ ก็ตีเลยนะ ก็ซื้ออเมริกามันขายได้นี่แค่ ก็ดีดิ กำไรสัก200,000แล้วกันนะ กำไรสัก200,000แล้วกัน ขอกำไรหน่อยกำไรหน่อย ใส่คีย์การ์ดนี้ สักขายไปเถอะ รีบใช้ก่อน การ์ดเนี้ย ขายสัก30ลดสัก30%เลย เดี๋ยวราคาขึ้นเดี๋ยวผมราคาตกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขายไม่ออก นี่ไม่ได้แต่ตอนนี้แพงมาก เป็นแสนเลยอ่ะ เดี๋ยวสัก65,000แล้วกัน ลดได้เท่านี้แหละ โอเคเนี่ย 900,000ผมได้ทุนมาประมาณ200,000ก็ซื้อนะ ไม่รู้จะมีคนซื้อหรือเปล่านี่แหละ เดี๋ยวนี้ให้หมาเปิดเซฟให้ดีไหมเนี่ย ก็อาจจะเก็บของดีมาให้ก็ได้ เอาเลยอันนี้ อันนี้ขายไปเลย ออก4 ล้านนะครับ ถ้าไม่ได้เหรียญอาจจะไม่ออก4 ล้านนะฮะ แต่มีซ่อมเกาะด้วย แพงที่ซ่อมเกาะแหละแพงมาก เกาะราคา300,000แพงที่ไหนอะ ตอนนี้เหลือ100,000แล้วนะฮะลดราคามา อเมริกามันขายค่อนข้างที่จะแพง ไม่ถูกเลยอะแพง เดี๋ยวนะ ซ่อมเกาะ 50% ก็เอาไปก่อนแล้วกัน 50% ผมก็เอา คือติดไม่กระสุนนะครับก็ถือไว้ ก็ครั้งจะเต็มแล้วนะฮะ ไอ้มีดนี้นะของดีนะบอกเลย เดี๋ยวรีวิวคลิปหน้านะครับ มีกระดับทำอะไรนี่ ถ้าเป็นระยะไกลอะนะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเจาะสีนะครับ แต่ของเนี้ยมันดีมากเลยนะฮะ ถ้าใครใช้เป็นอ่ะมันมีสแตทได้เก็บนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้ใช้คลิปหน้านะเดี๋ยวใช้ดูนะมันของดีมากเลยอ่ะ คลิปนี้ก็นานแล้วแหละเอาจริง นานแล้ว อัดนานไม่ได้ครับพื้นที่มัน กินพื้นที่แล้ว โอเคทุกคนเดี๋ยวใครที่มาใหม่ก็ขอคนละหนึ่งติดตามผมแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะ เดี๋ยวใครที่ดูจนจบก็ขอบคุณมากนะครับผม ใครที่ดูจบก็ขอบคุณมากเลยนะการหาเล็กน้อย โอเคทุกคนเดี๋ยวไปละบายครับ